นะคะคัดทำความสะอาดค่ะคันมันงาม ก็น่าซื้อเนาะคันมีขี้เป็ดติดไปนำคนเขาก็บ่อยากซื้อดอกค่ะ จากเราได้แพ็กกิ้งมาเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเราก็เอาไข่ใส่เลยค่ะ อันนี้เราขาย4หน่วย20บาทเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดลงซ้ำนี่ ติดสติกเกอร์เขาเนาะ ปุ๊บ
นั่นแหละครับขายง่าย
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะแอดมินน้อยเนาะค่ะอันนี้มื้อนี้เฮาสิพามาเก็บไข่เป็ดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ เบิ่งลักษณะเป็ดที่เขาไข่ค่ะ เขาก็สิไข่อยู่ในพื้นจังซี่เนาะจ้ะ กองกันอยู่จังซี่ล่ะ เป็ดมันสิไข่ยามมื้อคืนค่ะ ยามเช้าเฮาก็สิฟ้าวมาเก็บประมาณ7 โมงเช้าเนาะจ้ะเก็บไข่เป็ดนำแล้วก็ ให้อาหารพร้อมเลย มื้อนี้ได้จักหน่วยเนาะนี่2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13หน่วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้13หน่วยเนาะมื้อวานนี้ได้14หน่วยค่ะเป็นหยังต้องเก็บแต่เช้าก็เพราะว่า คันเฮาเก็บสวยได้จักหน่อยอีกาสิมาลักไข่เป็ดของเฮาเนาะค่ะ อันนี้เฮาสิตักแหนแดงไปให้เป็ดให้ไก่เฮาเนาะค่ะให้จังซี่เลยค่ะเทแหนแดงลงเลย ปกติเฮาสิเทใส่สังกะสีเทใส่ หมู่ภาชนะให้เนาะบัดทีนี้รู้สึกว่าย้านปากเป็ดเขาเก็บเนาะค่ะก็เลยเทใส่พื้นดินเลยเพื่อกันแรงกระแทกจักหน่อยเนี่ย มาลูกมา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 เร็ว
ตะกี้ก็เทใส่สังกะสีนะครับพี่น้องเทใส่สังกะสีก็คือ เขากินแล้วเขากินบ่เบิด กินบ่เบิดก็เฮาก็เลยมาเปลี่ยนวิธีการให้คือเทลงพื้นไปเลยนะครับ วิธีการก็สิบ่ได้ผสมคือเก่าเด้ เฮาก็ปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมการกินตามที่แอดมินน้อยเพิ่นบอกครับบัดนี้แหนแดงนี่เอาให้กินซื่อๆจังซี่เลยบ่หรือเฮ็ดจังไดเอาแอดมินน้อยมาบอกพี่น้องเฮาแล้ว
บ่ก็เท <laughs> อันนี้เฮาก็เทหัวอาหารให้เลยค่ะ เทให้กินพร้อมเลย
เทผสมจังสี่เลยเนาะ
แม่นมื้อละถ้วย
เทถ้วยเดียว
ถ้วยหนึ่งส่ำนี้แหละจ้ะ
ต่อเป็ดเท่าไหร่
ต่อเป็ดตอนนี้เป็ดเฮามี21ตัวจ้ะ
เป็ด21โต
แต่เป็ดแม่นั่น19เป็ดผู้2เนาะ
กะเฮาก็สิใส่หัวหารแค่1ขัน หัวหารตอนนี้ก็บ่แม่นราคาถูกๆแล้วได้เมื่อวานไปซื้อมาเท่าไหร่ก็
หัวอาหารตอนนี้อยู่สอบละ510บาทจ้ะหัวอาหารเป็ดไข่
สอบละ510 บาท
แม่น
มันขึ้นจาก490 ขึ้นมาเป็น 510 บาทบ้านพี่น้องขึ้นบ่เนาะบัดนี้เพราะฉะนั้นนะครับเฮาจังต้องจำเป็นต้องหูจักแหนแดงมันบ่แอดมินหน่อยเพราะ
ขึ้นจาก 400 แม่นจำเป็นต้องมีเนาะ
จำเป็นต้องมีพี่น้องไปหาหม่องใดก็ได้ นะครับจำเป็นต้องมีแหนแดงใส่ได้ทั้งสองสายพันธุ์เลยบ่
ได้ทุกสายพันธุ์จ้ะคันเรามีสายพันธุ์ใดเราก็ใช้สายพันธุ์นั้น
บ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์พื้นบ้าน พี่น้องไปเห็นตามห้วยหนองคลองบึงนี่ก็เอามาใส่ได้เนาะ
แม่นจ้ะแม่น
แล้วก็ ในส่วนของแหนแดงพันธุ์กรมวิชาการเกษตรหรือว่าอาซอล่าไมโครฟิล่านี่ ก็ เอามาใส่ได้คือกันแต่ว่าดอกเขาสิใหญ่กว่าหน่อยนึง
จ้ะ
เนี่ยพี่น้องเบิ้งครับนี่เขากินจังซี่แหละครับบางคนว่าเป็ดกินแหนแดง เอาแหนแดงผสมให้กินเนี่ยเป็ดสีบ่อ้วนบ่พี่นะครับแต่ว่าเป็ดของเขาผู้ใดมาเห็นก็ว่าอ้วน
หลังจากเราเก็บไข่เป็ดมาได้แล้วเนาะค่ะไข่เป็ดมันก็สิมีขี้มีหยังจั่งซี้ล่ะเนี่ยจั่งซี้ เดี๋ยวเราสิทำความสะอาดแล้วก็ packing เพื่อเอาไปขายให้พี่น้องค่ะอันนี้เราสิใส่สกอตไบรท์ค่ะพี่น้อง จุ่มน้ำจักหน่อยเนาะ แล้วก็ขัดทำความสะอาดค่ะคันมันงาม ก็น่าซื้อเนาะคันมีขี้เป็ดติดไปนำคนเขาก็บ่อยากซื้อดอกค่ะ
อ๋อทำความสะอาดก็บ่ยากเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ฟาร์มของทุ่งกุลา channel ของเฮานี่ก็ การทำความสะอาดไข่เป็ดนี่เฮาใส่หยังทำความสะอาดเกาะ
อันนี้เราก็ใส่เมียน้อยเนาะค่ะ ใส่เมียน้อยทำความสะอาดไข่เป็ดค่ะเนี่ย
พี่น้องเฮ็ดคือแอดมินหน่อยเฮ็ดบ่น้อน่ะคันมีวิธีการที่แตกต่างก็บอกกันเข้ามานะครับเด้อ
อันนี้บางคนเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิใช้วิธีจุ่มน้ำไว้เลย มันอาจสิเฮ็ดให้ไข่เป็ดเราเสียเร็วเนาะ อันนี้เราก็เลยใช้วิธีขัดขัดขัดเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ
เฮาบ่จุ่มน้ำแต่ว่าเฮาแค่แตะๆน้ำมาขัด
แม่น
แล้วก็เฮาก็เช็ดแห้งในทันที
แม่นก็ใช้ผ้าที่มันซับน้ำจักหน่อยเนาะ เช็ดออกเลยค่ะ
ลาปิดน้ำก่อนไปเอาแพ็กกิ้งมาให้แม่ได้เร็ว ไปแป๊บเดียว นี่ลูกไส้ครับ เอามาวางให้แม่
จากเราได้แพ็กกิ้งมาเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเราก็เอาไข่ใส่เลยค่ะ อันนี้เราขาย4หน่วย20 บาทเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดลงซ้ำนี่ ติดสติกเกอร์เขาเนาะ ปุ๊บ
นั่นแหละครับขายง่าย
นี่ค่ะ จ้ะ
สติกเกอร์นี่ได้มาจากไส
<laughs> อันนี้เฮ็ดเอาเองเนาะค่ะ เพราะว่าเรามีธุรกิจของเจ้าของก็คือเฮ็ดร้านป้ายเนาะ
อ๋อ บัดนี้ถ้าพี่น้องอยากได้สติกเกอร์นำเนี่ยเฮ็ดจั่งใดสั่งได้บ่
สั่งได้ค่ะคันอยากได้แบบใดก็ สิมีการเสนอแบบเสนอหยังเข้าให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ
อยากได้แบบใดก็ inbox เข้ามา
จ้ะ
inbox เข้ามาทางข้อความของเพจนะครับแล้วก็เฮาสิมีทีมกราฟิก add ไลน์ไปหาพี่น้องนะครับ add ไลน์ไปหาพี่น้องเสนอแบบจนถึงใจนะครับก็จังสั่งพิมพ์นะครับเสนอราคาเสนอแบบ นี่นะครับ packing ของเฮาก็ ต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรคันเฮาขายเป็นแผงเนี่ยแอดมินน้อยว่าจังไดขายเป็นแผงขายยากเนาะ
ขายเป็นแผงขายยากแต่ว่าก็ขายถูกกว่านี้อยู่จักหน่อยก็คือขายแผงละ110 บาทค่ะ
แต่ว่าขันขายจังซี่พี่น้องก็ซื้อง่าย
ซื้อง่าย
มีเงินเศร้าหนึ่งนี่ซื้อได้เลย
แม่นจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องมีปัญหาหรือว่าสงสัยอิหยังก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้เนาะค่ะที่ 0654949189 นะคะ หรือว่าจะเป็น inbox เพจของทุ่งกุลา channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปละค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ